ต้องบอกเลยว่าเป็นการไป ไหว้ถวายแม่ไอ่อย่างมีความสุขแล้วก็ได้กินของอร่อยด้วย ได้เข้าไปขอพรแม่ไอ่ในศาลของแม่ไอ่ด้วยเพราะว่าปกติเขาจะล็อกเอาไว้ แต่เราก็ได้มีโอกาสที่ไปไหว้แล้วก็รำถวายท่านแล้วก็มีการบวงสรวงอะไรอย่างเงี้ยด้วย
ล่าสุดไปทำบุญกัน
ค่ะ
เป็นไงบ้าง
ไปบุญกฐินมาใช่ไหมคะ คือจริงๆอ่ะ วัดเนี้ยชื่อว่าวัดสวรรค์สามัคคีธรรมวนารามนะคะ หนูอ่ะไหว้ที่วัดนี้หลายปีแล้วนะคะเป็นวัดที่ดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็สนับสนุนให้ ประชาชนเนี่ยกราบพระทำบุญแล้วก็ศึกษาธรรมะตามรูปแบบของพระพุทธศาสนาใช่ค่ะ ซึ่งหนูก็คือชอบมากๆเลย แล้วก็บรรยากาศเนี่ยก็คือจะเป็นบรรยากาศที่ร่มรื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งวัดนี้อยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ออลี่ก็ได้มีโอกาสไปทำบุญกฐิน เนื่องในวันออกพรรษาด้วยใช่ไหมคะ พอไปทำรู้สึกว่าอิ่มบุญอิ่มใจมาก คนมากันเยอะมากๆเลยจริงๆ แล้วเราก็ได้มีโอกาส ไปร่วมทำในโรงทานด้วย ก็คือเป็นโรงทานขนมครกค่ะที่ไปทำ ซึ่งต้องขอบคุณแฟนๆ แล้วก็กัลยาณมิตรทุกท่านนะคะที่ ร่วมกันบริจาคทั้งโรงทาน แล้วก็ร่วมกันทำบุญกฐินปีนี้ด้วย ซึ่งนอกเหนือจากเราทำของตัวเองแล้วเราก็ยังโอนทำบุญร่วมกับพี่เมกเก้แล้วก็พี่เดียร์น่าฟลีโปด้วยใช่ค่ะ ก็ได้บุญหลายต่อหลายทางค่ะ รู้สึกกลับมาก็จิตใจผ่องใสมีความสุขมากๆที่ได้ทำบุญเพราะเป็นบุญใหญ่อะค่ะ ทุกคนหนูก็รู้สึกว่าบุญกฐินนี่เราพลาดไม่ได้จริงๆต่อ1ปี เพราะมันเป็นบุญใหญ่มากๆ เราต้องทำใช่ค่ะ
อันนี้คือเป็นรวมเงินจากแฟนๆละครหรือแฟนๆคลับแต่ละคน
ใช่ค่ะก็เป็นแฟนคลับของแต่ละคนด้วยค่ะ แล้วก็เราก็ทำบุญเองด้วยค่ะ ก็เพิ่มเติมกันไปแล้วแต่จิตศรัทธา
ยอดเยอะอยู่นะเท่าไหร่นะ
ปีนี้นะคะ ปีนี้ออลี่ก็ ร่วมกับแฟนคลับก็ ทำบุญเฉพาะทำบุญนะคะ ก็คือน่าจะราวๆ10,000กว่าบาทอะไรประมาณนี้ค่ะ ซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่าเราไม่ได้เปิดรับบริจาคนาน เพราะว่ามันเป็นการทำบุญกฐินเนาะเราไม่ได้แบบรับบริจาค ที่แบบว่า ในส่วนอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งทำบุญกฐินก็คือปุบปับจริงๆ แต่ก็ต้องขอบคุณแฟนๆ เพราะว่าแบบเหมือนเราโพสต์วันนี้ว่าเราจะไปแล้วเราก็แป๊บเดียวก็ไม่กี่วันเราก็ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งต้องขอบคุณแฟนๆ มาก เพราะว่าจริงๆ เราไม่ได้บังคับเลยว่าใครจะทำบุญหรือไม่ทำบุญ บางคนโอนมา 20 บาท เรา ก็แบบอนุโมทนาบุญกับเขา เพราะว่าการทำบุญเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องทำบุญเยอะก็ได้ค่ะ นิดๆหน่อยๆก็คือได้หมด แต่ทั้งหมดทั้งมวลของ ยอดทำบุญทั้งหมดที่เป็นบุญกฐินปีนี้ก็น่าจะประมาณ1.3 ล้านอะไรประมาณนี้ค่ะที่วัดนะคะ ใช่ค่ะ
เป็นวัดที่บ้านเก หรือว่าเป็นวัดที่เราไปเจอมาได้ยังไง
เป็นวัดที่เราเจอจาก ผู้ใหญ่ที่เรารู้จักอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็น จากทางญาติของเรา แล้วเราไปออกงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ด้วยความที่เขาสนิทเขาว่าเป็นญาติอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราเจอเขาก็เลยบอกว่าลองไปกราบคือหนูเป็นคนที่สวดมนต์นั่งสมาธิอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วด้วยพอเรารู้ว่า มีพระที่เป็น อันนี้ตามความเชื่อนะคะคือหมายถึงว่าท่านเป็นถือว่าเป็นพระที่มีลูกศิษย์ลูกหาเยอะแล้วก็เป็นอริยสงฆ์ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็เลยอุ๊ยอยาก ไปทำบุญกับท่านสักครั้งแต่พอไปครั้งหนึ่งแล้วรู้สึกว่า เรารู้สึกว่าวัดที่นี่ร่มรื่นดีจังแล้วก็ไม่ได้บังคับหรือว่าจะใช้คำว่าบังคับไม่ได้สิไม่ได้กำหนดยอดเงินหรือว่าไม่ได้มีกิจกรรมอะไรที่
ตามจิตศรัทธาอย่างเงี้ยหรอ
ใช่ก็คืออย่างเช่นแบบ เรารู้สึกว่าหลวงปู่ท่านมีเมตตามากอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างเช่นแบบใครลำบากอะไรอย่างเงี้ยหลวงปู่ท่านก็จะช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งจริงๆหลวงปู่อายุตอนนี้ก็83พรรษาแล้วอะค่ะแต่ว่าท่านก็ยังดูแข็งแรงแล้วก็น่าเลื่อมใสอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นพระที่ คนในย่านนั้นแล้วก็จังหวัดนั้นแล้วก็ต่างจังหวัดด้วยที่เป็นลูกศิษย์นะคะเขาก็จะรู้ว่าท่านเป็นพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยรู้สึกว่าหุ้ยศรัทธาจังเลยทีเนี้ยไปไปมามาก็เลย กราบท่านมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะนี่น่าจะประมาณ 8 ปีได้แล้วมั้งคะใช่ค่ะแต่ว่ามันก็ยังอยู่ในปกติของมนุษย์นะคะก็คือเราก็ทำบุญเท่าไหร่ก็ได้ไม่ต้องซีเรียสไม่ได้ต้องไปสร้างอะไรอย่างเงี้ยก็ได้แล้วแต่จิตศรัทธาของเราเลยมีน้อยทำน้อยมีมากทำมากไม่มีก็ไม่เป็นไรก็คือท่านก็จะบอกให้ลูกศิษย์นั่งสมาธิสวดมนต์ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยไปใช่ค่ะก็รู้สึกว่า ดีค่ะที่ได้ทำบุญแต่ว่าวัดอื่นก็ยังทำนะคะวัดอื่นเราก็ยังทำปกติเพราะว่าเราเป็นคนชอบไปเที่ยววัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะ
ถามถึงแก๊งละครที่เพิ่งจบไปหน่อยได้รวมตัวหรือว่าได้ไปไหนอะไรยังไงกัน
จริงๆเนี่ยกำลังจะนัดกันอีกอยู่แต่ว่าจริงๆเรามีกรุ๊ปแล้วเราก็คุยกันเรื่อยๆตลอดเวลาคุยกันตลอดคือกลายเป็นสนิทกันไปเลยค่ะตอนนี้กิจกรรมอะไรเราจะถามกันตลอดอย่างเช่นพรุ่งนี้เราจะทำบุญช่องเราจะนัดกันแล้วว่าเราจะใส่อะไรไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะทักกันตลอดก็คือกลายเป็น เพื่อนเป็นพี่ที่สนิท ในวงการแล้วก็สนิทในชีวิตจริงไปแล้วอะค่ะตอนนี้ก็คือสนิทกันไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ชวนกันทำบุญซะส่วนมากอะเธอหรือยังไง
ส่วนมากใช่ไหมคะหมูกระทะ <laughs> หมูกระทะทำบุญแล้วก็จะเป็นคือเขาน่ารักอะค่ะแต่ละคนคือเขาก็อยากแบบส่งเสริมกันและกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างเช่นชุดวันนี้ พี่เดียน่านะคะเป็นคนเอาให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเขาน่ารักมากๆแล้วเขาก็จะถามสารทุกข์สุขดิบกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นทำบุญกับหมูกระทะนี่แหละค่ะจะเป็นส่วนใหญ่ใช่ค่ะ
ไม่อย่างที่ก่อนอันนี้ที่สัมภาษณ์ไปว่าละครจบ ว่าจะกลับไปไหว้อะไรนี่คือนัดรวมตัวกันหรือยัง
ไปแล้วมีออลี่คิมแล้วก็พี่เก่ง ไปกัน3คนซึ่งโอ้ยต้องเล่าจริงๆอันนี้เพราะว่า คือพี่เดียน่าเขาติดงานใช่ไหมคะแล้ววันที่เราจะไปมันค่อนข้างด่วนหุนหันพลันแล่นเพราะว่า เราคุยกันแล้วเราไปเลย วันนั้นเจอคิมเจอพี่เก่งพอดีอะค่ะมันเป็นวันที่ผู้เรานัดกันดูละครตอนจบอะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะแล้วเราแต่พี่เดียน่ายังไม่กลับมาจากต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็กำลังคุยกันว่าเราจะไปกันไหมปุ๊บปั๊บทัวร์ไปเลยซึ่งพี่เดียก็คือติดงานติดภารกิจแต่พี่เดียอยากไปด้วยมากที่อุดรพี่เดียเลยบอกโอ๊ยทำยังไงดีอยากไปด้วยจังเลยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ กลายเป็นว่า พี่เดียจัดให้ทุกอย่างเลยค่ะตั้งแต่ชุด คุณแม่ไปรับคุณแม่พาไปทานข้าวแล้วก็มีพี่ไม้พ่อไม้พี่ลมพรพี่แคนดี้แม่แคนดี้ลากแก่น มากับเราไปกินข้าวกันคือเจอกันสรุปก็คือไปเจอกันที่นู่นด้วยแล้วก็ได้มีโอกาสไปรำตอนแรกจะแต่งหญิงแต่ เราคือ <laughs> ตอนแรกแต่พี่เบเก้ก็มีละครสงครามหมอลำที่เขาเร่งเร่งเร่งกันอยู่ใช่ไหมคะก็เลยไม่ได้ไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็เอาคนที่ว่างเพราะเราแบบเราก็เข้าใจหลายคนนะอยากไปแต่ว่าเราปุ๊บปั๊บกันมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยไปแล้วก็คือไปกันเลยอะค่ะแต่ว่าสิ่งที่มันดีที่สุดเลยคือพี่เดียน่าเขาสปอนเซอร์เราทุกอย่างทั้งที่เขาอะ ไม่ว่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เขาแบบเขาเช็คเขาดูเขาอะไรทุกอย่างคือต้องบอกเลยว่าเป็นการไป ไหว้ถวายแม่ไอ่อย่างมีความสุขแล้วก็ได้กินของอร่อยด้วยค่ะพี่ไมค์ก็มาพี่แคนดี้ก็มาใช่ค่ะแล้วก็ได้เข้าไปขอพรแม่ไอ่ ในศาลของแม่ไอ่ด้วยเพราะว่าปกติเขาจะล็อกเอาไว้แต่เราก็ได้มีโอกาสที่ไปไหว้แล้วก็ถวาย รำถวายท่านแล้วก็มีการบวงสรวงอะไรอย่างเงี้ยด้วยค่ะเล็กๆอะไรนะคะ
ได้บอกอะไรกับท่านบ้างกับความสำเร็จของ
ก็เล่าทุกอย่างเลยค่ะว่าแบบมันเป็นความปลื้มปิ่มมันเป็นความภูมิใจนะคะถึงเราอ่ะก็ อาจจะส่วนใหญ่อาจจะอยู่ที่กรุงเทพเป็นหลักเนาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าอีสานเนี่ยมันคือบ้านเกิดของเราอ่ะแล้วเราก็มีความสุขทุกครั้งที่เราได้เล่นละครที่มันเกี่ยวกับภาคอีสานยิ่งรอบเนี้ยที่หนูได้เล่นเกี่ยวกับวัฒนธรรมของแม่หนูรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่หนูภาคภูมิใจมากๆแล้วหนูก็พยายามและทำให้เต็มที่ที่สุดแต่หนูก็รู้ว่าแม่รู้ว่าพวกเราพยายามแล้วก็ขอให้พวกเราทุกคนที่มากันวันนี้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองประสบความสำเร็จตลอดไปค่ะแต่ว่าก็ มีคนบางคนนะคะขอภาค2อะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็มีแบบก็คือแบบ แฟนคลับอยากดูภาค2มากอะไรอย่างเงี้ยที่เขาไปแล้วแฟนคลับไปรอไปหาเราเยอะมาก
วันนั้นคือแฟนคลับก็ไปรอ
ใช่ค่ะซึ่งหนูโพสต์ในเพจว่าหนูจะไปหาแม่หนูจะไปอุดรแต่หนูลืมบอกว่าไปที่ไหน แต่ขนาดว่าเราลืมบอก เราอะลืมบอกใช่ไหมคะแต่คนอะเขามาเขาพูดต่อๆกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็มารอเจอเรามารอถ่ายรูปกับเรามาดูเรารำอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งน่ารักมากๆจริงๆแฟนคลับเหนียวแน่นมากแล้วก็เรียกร้องให้ทำภาค2อะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนใหญ่ใช่ค่ะ
ก่อนจะดูภาค2เดี๋ยวจะมี rerun เร็วๆนี้นี่
ค่ะก็เร็วๆนี้นะคะจะมีรีรันนะคะสำหรับละครผาแดงนางไอ่ ใครที่รักและคิดถึงละครเรื่องนี้ต้องบอกเลยว่าเราก็ไล่กันไปตั้งแต่ EP 1 จนถึง EP สุดท้ายอย่างจุกๆเลยค่ะรับรองว่าจะได้เห็นหน้าเราเร็วๆนี้แน่นอนค่ะให้หายคิดถึงกันนะคะทุกคน